เรามาดูว่าผักอะไรนะครับที่มีสารพิษตกค้างมากที่สุดนะครับวันนี้เราได้ข้อมูลมาจากเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับหรือว่า Thai-PAN นะครับเขาก็ได้สำรวจออกมานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับอันดับที่5ครับ ผักบุ้งครับตกค้างถึง 22.2% เลยทีเดียวนะครับสำหรับคนไหนที่ชอบทานผักบุ้งแล้วก็ชอบซื้อตามท้องตลาดนี้ต้องคิดกันหน่อยแล้วแหละนะครับว่ามีสารตกค้างขนาดนี้ท่านจะยังกินผัดผักบุ้งอยู่ไหมนะครับอันดับที่4ครับเรามาดูกันนะครับผักกาดขาวครับ 33.3% นะครับของสารเคมีที่ตกค้างโดยการสำรวจของเรานะครับของ Thai-PAN ครับไม่ใช่ของผมนะครับ อันดับที่4อันดับที่3นะครับก็จะเป็นคะน้าครับ 55.6% นะครับก็อย่างที่บอกว่าผักที่มีประโยชน์คือผักสีเขียวแต่วันนี้คะน้าไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ 55.6% เลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อส่วนใหญ่ก็จะมีสารเคมีที่ตกค้างนะครับอันดับ2ครับก็จะเป็นกะเพราแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ 66.7% นะครับ ก็คิดอะไรบอกไม่ถูกคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกส่วนใหญ่เวลาเราสั่งอาหารเราก็จะสั่งแต่ผัดกะเพรานะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นผัดกะเพราหมูก็จะเป็นอะไรฮะก็จะมีถั่วฝักยาวแถมเข้ามาด้วยนะครับตำถั่วก็เหมือนกันและอันตรายอันดับหนึ่งของเราในวันนี้นะครับก็ได้แก่ ไปดูกันเลยนะครับได้แก่แน่แค่สีก็บอกถึงความอันตรายแล้วนะครับพริกแดงครับ 100% เลยทีเดียวนะครับที่ Thai-PAN ได้ไปสำรวจแล้วก็ตรวจสอบพบว่ามีสารเคมีตกค้างนะครับเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ 100% นะครับมีสารเคมีตกค้างอาหารที่เราทานทุกวันครับคนไทยก็อย่างที่บอกว่าต้องมีพริก เป็นองค์ประกอบหลักของอาหารก็อย่างที่บอกว่าเมื่อมีพริกก็ต้องมีสารเคมีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพริกที่เราซื้อตามท้องตลาดแน่นอนว่า จะต้องได้รับสารเคมีเหล่านั้นแน่นอนครับถ้าอยากจะดูรายละเอียดนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับที่ Thai-PAN นะครับเพราะว่าเป็นองค์กรที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจสอบนะครับและที่สำคัญที่เจ็บปวดไปกว่านั้นนะครับผักที่เราซื้อตามห้างสรรพสินค้าต่างๆที่บอกว่าปลอดภัยวันนี้ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิดแล้วนะครับอันนี้เป็นการสำรวจมานะครับของ Thai-PAN นะครับปี59ที่ได้สำรวจออกมาวันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ลองเข้าไปดูได้ที่ Thai-PAN นะครับผม